ทางเข้าบ้านรักไทยนะครับ ตอนนี้เราก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ กับรถคู่ใจของเราก็มาถึงแล้ว น้องอ๋อมแอ๋มถอนหายใจเฮือกเลยครับ มาถึงสักที นี่ก็สองข้างทางจะเป็น ต้นชานะครับ นี่ครับ ภาษา จีน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านรักไทยนะครับ จีน หมู่บ้านจีนยูนานนะครับ หมู่บ้านจีนยืนนานนะครับ แล้วก็นั่งนานด้วยครับ นั่งจนปวดดากครับขณะขี่รถ น้องแอมถอนหายใจเฮือกเลยครับ ถึงแล้ว นี่นะครับ ทางเข้าไปครับ ข้างๆมีแต่ไร่ชาแต่ก่อนจะเป็นไร่ฝิ่นนะครับ แต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ให้มา ตัดต้นฝิ่นออกหมดให้มาปลูกชานะครับ เลยเป็นที่มาของไร่ชา มาถึงที่แรกจะเป็นอูเหลียนไทยรู้แล้วครับ เมืองจีนครับ ชัดๆครับ เราจะวนก่อนหรือเราจะเข้าห้องพักเลยครับ วนก่อนไหมครับ
วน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 
วนก่อนนะครับ ไร่ชากังฟูรีสอร์ท ถึงแล้ว สถานที่เซาเหลียงที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ไหน ไหนของเราครับ ของเราเจอแล้วครับ รีวายรักไทยรีสอร์ทข้างหน้าครับ
ไหนตรงไหนนี่แต่
นี่ครับของเราครับ พักอยู่ที่นี่นะครับ ทางรถเข้าไปตรงไหนครับ ต่อไปคือชาสานะครับ นี่นะครับของฝากเพียบเลยครับ เจ๊อมแอม เจ๊อมแอมจะรีบซื้อไปไหนครับ นี่ครับ
โอ้สวยมา
เรามาถึงประเทศจีนแล้วครับ
ก
ใครจะลงเรือก็จ่ายตังค์เองนะครับ ไม่มีปัญญาแล้วครับ
หมดไปเยอะแล้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำมันกลับอีก เรามาหนึ่งพันกิโลขากลับเราจะกลับกี่กิโลคะ
นี่นะครับ
กี่กิโลคะ
พันกว่าเหมือนเดิมนะครับ นี่นี่ปิดน้ำ สุกี้ก็มีนะครับ
หนึ่งพันกิโล
เราจะวนไปทางนู้นนะครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับ ดูนะครับ ฝั่งทางนู้นครับ หันไปดูทางนู้นครับ เจ๊ครับ ดูทางนู้นครับเป็นยังไงครับเราถึงแล้วนะครับ นี่คือ จีน ยืนนานนะครับ เขาบอกว่ามีห้องว่างครับ อันนี้นงนุชรีสอร์ทจะอยู่ติดแม่น้ำเลยนะครับ เนี่ยเขาไปถึงผิดทางเลยครับ เราวนผิดทางหรือเปล่าครับ เราขี่รถถูกทางไหมครับ เอาเฟย หมูกระทะจะอยู่ฝั่งนี้นะครับต้องเดินไกลนะครับ
ในของเขาอยู่ตึกซอยเนี่ย
ของเราผ่านมาแล้วนะครับต้องวนไปใหม่ครับหมูกระทะอยู่นี้นะครับ เราต้องเดินมา
ต้องมานั่งกินอยู่เนี่ย
จ้า
เอาเขาว่าไปเสิร์ฟขึ้นห้องเลย
ไม่ครับ นี่กินอยู่ริมน้ำนะครับ นี่นะครับหมู่บ้านจีนยืนนานครับ แล้วเราจะออกไปทางไหนครับ
อุ้ยเขาประชุมอะไรกัน
เขาไม่รับเด็กนะครับ
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
แล้วเราจะวนไปทางไหนครับ
ในตึกเขาอยู่ไหน รถมอไซค์มา อันนี้เขาคนไทยไหมคะ คนไทยนะคะ
จีนยืนนานนะครับ นี่เดี๋ยวยายชาเปิดพรมรีสอร์ทเขาเขาไปอีกเด้ เนี่ยเขามาทางไหนมึงหนึ่ง
ถ้าไม่บอกว่าที่นี่เมืองไทยจะมีใครรู้ไหมเนี่ย
มันวนไปยังไงครับ ไปได้ไหม ไปได้ไหมครับหรือสิ้นสุดทาง
รู้แล้ว ผิดทางแล้ว
ไปไม่ได้
ไปบ่ได้เด้ ไปได้บ่ บ่ได้เห็นบ่
ได้ไหม
บ่ได้
ไม่ได้ครับ
เขาเฮ็ดจั่งใด
เราจะไปยังไงครับ ไปไม่ได้
เขามาผิดเขาบอก
เออ
เจ้าจักสิวนไปหยังบ่รู้ทาง
วนให้ดูนะครับ ถอยไปได้ไหมครับ
ในเบิ่งให้พ่อนะ
รถครับ
สองสองวันที่ยี่สิบสอง
ไปเรื่อยๆเลย อ่ะมันลองไป
อ๋ออันนี้ก็แดงอยู่
แล้วทำไมวนไม่ได้ครับ เห็นบอกไอ้เชิญฝงอ่ะ
อยากอันนั้นไปเลย
พูดอ่ะ อยู่พุ่นแล้วนะ
ไอ้ตึกเขาอยู่ใส่ไอ้ของเขาอยู่ใส่
ผ่านมาแล้วนี่
ค่ะเดี๋ยวรอถึงของกัน
น่ะเชิญฝงอยู่พุ่นเนี่ย วิวเห็น
คือสแตงโฟจริง
วิ่งไปยังไง ทางเก่าห้วย
อืม
อย่างนี้เป็นไรเลย
ไปได้บ่
ไม่ได้ทางเขาเขาเขาเดี๋ยวนี้
ไปได้บ่
ไม่รู้แล้ว
ห้องเต็ม ว่าใช่ไหม ไหนไหนไหนลองลองเขาไอ้นั่นมึง หลังที่สองถึงจากเขามันเต็มบ่ มันว่าง
โอ๊ยไม่ต้องหรอกเพราะเราเฒ่า
อืม
เจ้า
บ่บ่ราคาเก่า ใช่เป็น งามเราต้องหามองงามงามเขาเบิ่งไม่ไอ้ตัวนี้
เขาเขาไปพักวิ่งทางห้องสามารถมันยางเล่นเดี๋ยวไหน คืนวันที่ มันวันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบ ริม
คืนวันเนี่ยบ่มีเหรอ
ฮะ
คืนวันนี้บ่มีเหรอ
บ่มีว่างเลย
ว่ามีจองแล้ว
เลยเต็มหมดเลย บ่มีว่างเลย
เขาให้จองเราเขาเบิร์ดมันสิเบิร์ดมือแล้ว
พ่อจองหมูพักเราดิ
ฮะ
พ่อจองหมูพักแล้ว
อืม
จ้า
เราอยู่ตรงไหนพ่อ เดินอีกไกลบ้องของพักเรา
โอ้เรียนองค์นะ
ฮะ
บ่ไกลลูกถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไม่ถามว่าเขาถ้าเขาจอดรถเสร็จแล้วเขาเดินไป หาหารถหาหาหาที่ของของเขาจองยัง